สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกคน Muaykura นะคะพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ช้าจังเลยอ่ะ นี่มันตีห้าแล้วนะเว้ย ออกงานกับเจ็ดโมงป่านไม่ป่านนี้ไม่มาอีกวะ มันช้ามากแล้วนะรีบลงมานั่งเลยเร็ว นั่งลง ทำไมช้าขนาดนี้ นาฬิกาไม่ปลุกตลอด คือฉันโทรไปหาแกก็ไม่รับสายไง ล้างหน้ามาแล้วใช่ปะ คลีนหน้าเรียบร้อย หน้าสด โอเคนะ ดูหนังหน้าฉัน ดูขอบตาฉัน ฉันอดหลับทั้งคืนเพื่อหา reference ในการแต่งหน้าให้แกออกงานวันนี้ แต่ถูกแกทำกับฉัน ช่างมันเถอะ ยังไงซะมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องงอนอยู่แล้ว ไม่ได้งอน ไม่ได้โกรธ จะไปแก้ makeup artist ให้แก ฉันโกรธแกไม่ได้ ถึงแกจะโกรธก็ตาม ไม่ต้องมาทำลูกอ้อนใส่อะ ทากันแดดมายัง เริ่มไปว่าหน้าสด น่าเอาไอ้นี่ตีหน้าสักทีหนึ่งนะ อารมณ์เสีย ไปทากันแดดเองไปอ่ะ ทาเอง หลับตา อารมณ์เสีย ช่วงนี้แกสิวขึ้นเยอะ ขออย่าแบบว่า ใช้แบบแป้งเด็กๆแล้วกันนะ แกสิวขึ้นเยอะ ก็ หมอไม่ทาอะไรอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม ความจริงเมื่อคืนฉันไม่ควรจะหา reference นอนจนดึกแล้วมาเจอ ศิลปินที่ตื่นสายแบบแกเลย มันไม่ควร หลับตา ไม่อยากอารมณ์เสียใส่เหมือนกันแหละช่วยไม่ได้ รอต่อ เดี๋ยวโทรหาแล้วกัน ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ไหนคะ โอเค หน้าตึกแหละทุกคนรอแกอยู่คนเดียว ไม่เป็นใจสักอย่าง จริง รอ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  Eye cheek, eye cheek, eye and cheek, eye and cheek. มันใส่ไม่ได้เนี่ยเล็งให้อยู่เหมือนกันแหละ มันใส่ไม่ได้ ได้แล้ว ต่อไปลิป จุดพูดได้ยัง ทาปาก เม้มปาก อีก เม้มปากอีกที โอเค เสร็จแล้ว โกรธอะไรไม่ได้โกรธ ไม่อยากคุยด้วยแล้ว ไปเดี๋ยวเราไป ไปเปลี่ยนชุด ไปเอง วันนี้ไม่ไป วันนี้รับหน้าเองเลย ให้มันรู้ซะบ้างว่าหน้าได้ไม่ด่าเลย ไม่สาย เหนื่อยใจละ ยังไงฉันก็แบบ เป็นแค่ makeup artist คงแบบไม่ไม่มีผลต่อความรู้สึกแกอยู่แล้ว อย่าลืมเอาไม้ไปด้วย ไม่ ไม่เอาไปไง กลับมาค่อยเคลียร์ ไปทำงานก่อนไหม เป็นไงบ้างคะทุกคนคะ อันนี้เป็น roleplay นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ makeup artist นะคะ แบบแอบงอนศิลปินนิดนึงนะคะ เพราะศิลปินมาสาย ด้วยความที่เราเป็น makeup artist อะยังไงซะก็ ความรู้สึกของเราศิลปินคงไม่ได้เห็นใจขนาดนั้นนะคะ อันนี้คือเรื่องเล่าเฉยๆนะคะ แต่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะคะทุกคน อย่าทัวร์ลงเนอะนะคะ ชีวิตจริงเนี่ยเป็น makeup artist หรือเป็นศิลปินเนี่ยก็มีค่าเหมือนกันนะคะ โอเคนะ อ่ะทุกคน จะบอกว่านี่สานฝันมากอะหมวยไปหาซื้อไมค์ในแอปส้มมาใช่ปะ เออ นี่แล้วบทแบบว่าเป็นศิลปินท่านหนึ่ง จริง จะใส่ให้ดูนะคะ ขออนุญาตถอดแว่นก่อน ออกจากบทแล้วยัง move on ไม่ได้เลย <laughs> จะบอกว่าตอนแรกอะหมวยใส่แบบนี้ทุกคน เนี่ย ตอนแรกคือนึกว่าใส่แบบนี้เลยเว้ย แต่ความจริงอะมันใส่เหมือนเชิงเหมือนศิลปินนักร้องเกาหลีเลย ก็คือต้องสวมจากในคอก่อนนะคะ สวมที่คอก่อน แล้วมันก็จะมีที่ก้านตรงนี้เราใส่ที่หูเข้าไปนะคะ สองข้าง นี่นะคะทุกคน เนี่ยมันสานฝันได้เลยนะ เห็นปะ เนี่ยทุกคน 안녕하세요 저는 무입니다 반갑습니다 ชอบอ่ะ ขอโทษค่ะ แบบเป็น ASMR เสียงดังมากเลย เนี่ยค่ะทุกคน ไมค์เนี่ยคือสานฝันในชีวิตหมวยเหมือนกันนะ แบบว่าคือเราอะชอบ cover dance ใช่ไหม เออ เราก็เลยแบบว่าซื้อไมค์มาลองดูนะคะทุกคน แต่หมวยตัดสายไปแล้วนะ เพราะว่ากะเอามาเล่นแค่เป็นพ็อปเฉยๆนะคะทุกคนค่ะ ราคาอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า บาทนะ อืม ก็คิดว่าเป็น เขาเรียกว่าซื้อเพื่อเยียวยาจิตใจแล้วกันนะคะ เป็นที่พึ่งทางใจอีกทางหนึ่งเนาะ เพราะหมวยทำคอนเทนต์บ่อยมากนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะแบบเน้น cover dance เป็นหลักนะคะ เราก็ต้องมีไมค์ใช่ไหม ใส่ cover dance ต้องมีไมค์นะคะ ทุกคนไปหาซื้อในแอปส้มกันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามคอนเทนต์นะคะ แล้วก็เอ่อ ขอบคุณที่ยังคอยมาเม้นให้กำลังใจกันอยู่เสมอ รอติดตามผลงานอยู่เสมอ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ หมวยก็อ่านทุกเม้นต์แล้วก็ตอบกลับทุกเม้นต์เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คำซามิดา ชอบอะ ชอบตัวเองตอนที่ติดไมค์มากเลย ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอ่อ เดี๋ยวหมวยเนี่ยจะทยอยกลับมาเล่นเรื่อยๆนะคะ กลับมาลงให้เรื่อยๆนะคะทุกคน น้องไม่ต้องห่วงว่าแบบหมวยจะไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะทุกคนส่วนใหญ่ติดงานนะคะ ยังไม่มีแฟนนะคะ ส่วนใหญ่ติดงานอย่างเดียวเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ไปก่อนนะคะ อันยอง